NW Real Estate 78 นะคะ ตอนนี้แหม่มกับพี่นัทนะคะกำลังจะพาลูกค้าไปชมบ้านพร้อมที่ดิน 70 ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านเหล่า ตำบลจันอัด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนไหว้ศาลก่อนสาธุค่ะ เราอยู่ในชุมชนนะคะ จากจุดนี้เหลืออีกแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หรือว่า 6 นาทีก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา ยามเย็นแล้วนะคะ แดดร่มลมตกแล้วนะคะ อากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ข้าวกำลังออกรวงนะคะ สังเกตว่าสองข้างทางซ้ายขวาเนี่ยเราจะเห็นแบบข้าวกำลังออกรวงเยอะมากๆเลย ก็คือกำลังเหลืองอร่ามเลยนะคะ ใกล้ที่จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะ ทางช่อง YouTube NW Real Estate
โอ้โห แบบว่า คน คนเยอะมากเลยครับ ตรงนี้จะเป็นชุมชนเลยนะครับผมเป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อาจจะสั่นสะเทือนนิดนึงนะคะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดอะไรนะคะเนี่ย เดี๋ยวอ่านชื่อก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอดูวัดแป๊บหนึ่ง
โอ้โหประตูใหม่เลย
<laughs> วัดใหม่อ่ะไม่มีชื่อ
วัดโค้งกระชายจ้า
เหรอวัดโค้งกระชายอ๋อ
โค้งกระชาย
เป็นวัดเขาทำประตูใหม่พอดีเขายังไม่ได้ใส่ชื่อป้ายวัดเลยอ่ะ
ประตูใหม่วัด
ใช่
ตรงมาตรงไปนี่ก็ไปโนนสูงแล้วนะครับ
ค่ะ
อำเภอโนนสูง
สัญญาณขัดข้องขออภัยด้วยนะคะ
โอ้เขามีตลาดนัดตรงนี้ด้วยนะคะ
เราผ่านตลาดนัดด้วย
ตรงหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเหล่าแล้วค่ะ
อ๋อโอ้ถึงบ้านเราแล้วใช่ไหม
ถึงบ้านเหล่าแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะจับ การเดินทางก่อนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่อบต
จัน
บ้านเหล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ตำบลเขาเรียกอะไรอบตจันอัดหรือเปล่า
จันอัดค่ะ
อ๋ออ๋อตำบลเนาะอบตจันอัดแล้วก็อยู่ที่บ้านเหล่านะคะตอนนี้เราอยู่เขตบ้านเหล่าแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางเพื่อที่จะไปดูบ้านนะคะซึ่งบ้านหลังเนี้ยมีเนื้อที่70ตารางวานะคะ ขนาด3ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะแล้วก็มีพื้นที่สำหรับการทำธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญด้วยอันนี้จะเป็นธุรกิจของเจ้าของบ้านอยู่แล้วนะคะหากลูกค้าซื้อบ้านหลังนี้ไปเนี่ยทางเจ้าของบ้านนะคะก็จะ แถมฟรีกิจการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญด้วยแล้วก็จะให้ฟรีเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ
อืม
คุ้มมากๆเลยราคาเนี้ย
มากๆเลยนะครับ ก็สามารถประกอบธุรกิจได้เลยนะครับผม
ใช่ เมื่อกี้เราผ่านเขาเรียกว่าสถานีอนามัย
ใช่ครับบ้านเหล่า
บ้านเหล่า ห่างจากตรงเนี้ยไม่เกิน3นาที
ใช่ครับ
ห่างจากบ้านนะคะอันนี้เราจับพิกัดตามGPS นะคะเพราะว่าอย่างที่เราเคยแจ้งลูกค้าไปว่าลูกค้ามาดูบ้านเนี่ยมาดูพร้อมกันกับแหม่มกับพี่นันนั่นแหละ <laughs> หมายถึงเรามาพร้อมกันเลยใช่นะคะเรามาพร้อมกัน
พร้อมกันเลยครับ หากหลงเราก็หลงไปด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะพยายามไม่อยากให้ลูกค้าหลงไปด้วยนะคะ
ใช่ครับนี่พอถึงแยกเขาเรียกว่าวัดบ้านเหล่านะครับผมนี่เราก็ไปทางขวามือได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อนี่เราถึงวัดบ้านเหล่าแล้วนะคะวัดบ้านเหล่าตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วก็ถนนก็ค่อนข้างดีมากๆเลย
เป็นคอนกรีตเลยนะครับดีมากเลยเนาะน้องแหม่ม
ใช่คอนกรีตอย่างดีนะคะ
โอ้แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะครับอยู่กลางชุมชนนะครับ
ใช่ค่ะ
เดินทางสะดวกปลอดภัยนะครับรับรองไม่เปลี่ยวแน่นอนเลยนะครับผม
ค่ะมีเพื่อนบ้านค่ะ
มีเพื่อนบ้านเป็นทำเลค้าขายนะครับ
ใช่ ตอนนี้เราก็การเดินทางอีกแค่
สอง
1นาที
หนึ่งนาทีนะครับ
1 นาทีเท่านั้นนะ
200กว่าเมตรเองนะครับก็ถึงแล้วครับ
ใกล้จะถึงบ้านแล้วอ๋ออีก200กว่าเองเหรออ๋อ 170เมตร
ใช่ครับ
ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดบ้านเหล่าเนาะ
ใช่ครับอยู่ไม่ไกล
อยู่ไม่ไกลจากวัดบ้านเหล่านะคะ
แล้วก็โรงเรียนนะครับแต่เนี่ยอยู่ติดกับโรงเรียนเลยนะครับ
อ่า โอ้ยอยู่ใกล้โรงเรียนด้วยโอ้ทำเลดีมาก
ใช่ครับผมทำเลดีมากเลยนะครับผม
อยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัดแล้วก็ใกล้สถานีอนามัยบ้านเหล่าด้วยนะ
นี่พอถึงแยกนี้นะครับเราก็ไปทางซ้ายมือนะครับผมเอ้ยทางขวามือโทษทีนะครับ
เรา ไปทางขวาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเค ไปทางขวามือนะคะ
ใช่ครับผม
เราไปทางขวามือเลย
เลี้ยวมาแล้วก็เจอแล้วค่ะนี่ค่ะอยู่นี่เอง
อ้าวอุ้ย โอ้โห
โอ้
ทำเล
โหทำเลดีมาก
ดีมาก
เลยนะครับ
สุดยอดเลยทำเลดีมาก
ได้ครับเดี๋ยววนให้ลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา
คือเขาอยู่แปลงมุมอ่ะอืม
วนมาตรงแปลงมุม
คือ โอ้ทำเลดีมากๆเลย
โอ้โหทำเล ติดโรงเรียน ครับ ผม
ใช่
อันนี้เดี๋ยว เราไปกลับ รถ นะครับ กลับรถ
ใช่ค่ะ
เพื่อมาจอดด้านหน้า
70ตารางวานะคะ3นอน1น้ำบ้านสวยงามมากๆแล้วก็ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านเหล่านั่นเองนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ